มาก เจ็บมือ อ่ะเป็นเกมที่ชื่อว่า Atmosphere หรือชั้นบรรยากาศเนาะพัฒนามาจากเกมจับคู่ธรรมดาแหละ แต่เติมกติกาเข้าไปให้มันสนุกขึ้น โอเคเนาะ อ่ะมันใช้ทบทวนเรื่องชั้นบรรยากาศ ที่เราได้เรียนไปใช่ไหมครับแล้วก็ทำใบสรุปความรู้ไปแล้วใช่ไหมชั้นบรรยากาศทั้งห้าอ่ะทวนกันหน่อย จบเกมแล้ว ดูซิว่าแม่นยำขึ้นไหมชั้นบรรยากาศมีกี่ชั้น อ่ะไวขึ้น ชั้นแรก ชื่อว่า โทรโพสเฟียร์มีลักษณะสำคัญอะไรบ้าง อ่ะไอ้น้ำอยู่เยอะ ฝนฟ้าคะนองใช่ไหมระยะทางคืออยู่ใกล้แผ่นดินมากที่สุด ถูกต้องไหมครับ ปริมาณออกซิเจนหนาแน่นสุด อ่ะ เริ่มจำได้แล้วเนาะ ชั้นที่ 2 มีชื่อว่า อ่ะสตราโทสเฟียร์สำคัญยังไงชั้นนี้ มีเครื่องบินบินอยู่ใช่ไหมครับ มีอะไรอีก ชั้นโอโซน มีอะไร เพิ่มอีกไหม ไม่มีแล้วเนาะ อ่ะ ชั้นโทรโพสเฟียร์คือสูงจากพื้นดินประมาณ 12 กิโลเมตรใช่ไหม ตัวนี้ก็ประมาณ 12 ถึงประมาณ 80 โอเคนะครับ อ่ะ ชั้นที่ 3 ชื่อว่าชั้น อ่ะมีโซสเฟียร์ มีอะไรสำคัญบ้าง อ่ะ ดาวตกใช่ไหมอุกกาบาตวัตถุนอกโลกจะตกลงมาหรือเสียดสีที่ชั้นนี้ อ่ะ จะสูงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ไม่เกิน 80 กิโลเมตรใช่ไหมครับ 50 ถึง 80 มีลักษณะสำคัญอะไรเพิ่มเติมไหม ก็ไม่มีแล้ว อ่ะ ต่อมาชั้นที่ 4 ชื่อชั้นว่า เทอร์โมสเฟียร์ถูกต้องไหม ซึ่งเทอร์โมสเฟียร์นั้นมีอีกชื่อหนึ่งว่าไอโอโนสเฟียร์เนื่องจากการเกิดการแตกตัวของไอออน ถูกต้องไหมครับ อ่ะมีลักษณะอะไรสำคัญอีก อ่ะแสงเหนือแสงใต้ออโรราใช่ไหมมีการแตกตัวเป็นไอออนอุณหภูมิสูงมีอะไรอีกไหม อ่ะสะท้อนคลื่นวิทยุได้ รวมถึงพวกสถานีอวกาศแล้วก็ดาวเทียมใช่ไหมครับดาวเทียมเกี่ยวกับการสื่อสารโอเคเนาะ อ่ะสุดท้าย อ่ะชั้นนอกสุดมีชื่อว่า เอ็กโซสเฟียร์จะคือเกินประมาณ 100 กิโลเมตรประมาณ 700 กิโลเมตรเลยใช่ไหมครับ ขึ้นไป อ่ะสำคัญยังไงครับชั้นนี้ มันจะปกป้องพวกรังสีแปลกๆรังสี X นะครับ จากนอกโลกได้นะครับรวมถึงเป็นส่วนที่ไกลที่สุดจากโลก โอเคเนาะความหนาแน่นของบรรยากาศเป็นไง น้อยที่สุดหรือเบาบางที่สุดอ่ะประมาณนี้โอเคเนาะอ่ะสรุปเราไปใช้ประโยชน์อะไรในชีวิตประจำวันได้บ้าง ถ้าอยาก เดินทางทางอากาศ ควรไปชั้นไหนดีครับ ทำไมถึงเป็นสตราโตสเฟียร์ล่ะ หนึ่งอากาศมัน stable หรือเสถียรใช่ไหมไม่เจอพายุ ใช่ไหมครับค่อนข้างปลอดภัยถูกต้องไหม หรืออยากมีตกตั้งเสาสัญญาณวิทยุควรแหงนขึ้นไปที่ชั้นไหน ชั้นไหนที่สะท้อนคลื่นวิทยุ Thermosphere อ่ะยอดเยี่ยมครับหรืออ่ะมีเด็กน้อยอ่ะมีน้องมาถาม เห็นดาวตกลงมาปรากฏการณ์นั้นเกิดที่ชั้นไหน มีโซสเฟียร์ใช่ไหมครับหรืออยากส่งดาวเทียมขึ้นไปให้โคจรรอบโลกควรอยู่ที่ชั้นไหน thermos ใช่ไหมครับแล้วแต่ชนิดด้วย คร่าวๆประมาณนี้โอเคเนาะ เราเล่นเพื่อสรุปแล้วก็กระชับความรู้ให้ดีขึ้นอ่ะคราวนี้จบแล้ว มีข้อเสนอแนะอะไรไหม เล่นแล้วเจ็บมือ เพื่อนอย่าตบแรงโอเคไหมครับอ่ะประมาณนี้อ่ะเราจะได้ไปเรื่องต่อไป